ทั้งสิ้น 4 ล้านบาท ปรบมือดังๆให้กับเงินสดที่วางอยู่บนเวทีในขณะนี้ยังไงคุณจะเกทับดิฉันอย่างไร
นอกจากนี้ คุณปอ
ค่ะ
เห็นกล่องแดงๆไหมครับ
เห็นค่ะ
วันนี้ทองนะครับเป็นทองคำแท่งจำนวน100 บาทครับ
100 บาทค่ะโอ้โห ยังไม่นับในเซฟค่ะคุณบอล
ยังครับถ้าเอามาทั้งหมดวันนี้เราไม่สามารถนับกันได้
เอามา ดิฉันต้องเรียกทั้งสภ.มาเลยทีเดียวเชียวนะคะ
<laughs>
และยังไม่หมดคุณบอลดิฉันเกทับคุณชุดแหวนเพชรทองรูปประพันธ์ทั้งหมดจำนวนเกิน10 บาทถึง20 บาทค่ะ และยังไม่รวมอื่นๆยังอีก
ยัง
ค่ะ
เห็นพานที่เป็นแฟ้มไหมครับ
ทำไมเอ่ย
โฉนดที่ดินอีกจำนวน10ใบครับ
เอาปรบมือดังๆให้โฉนดที่ดินค่ะ
ซึ่งไม่ทราบว่า location ไหนระหว่างในเมืองขอนแก่นและแถวโนนสแบงทั้งหมดนะครับ
ทั้งหมดแล้วคุณรวบตึงเลยแหละ
หมดแล้ว
และทั้งหมดนี้คือพิธีตรวจนับสินสอดและแจกสินสอีดยังอีก
ม โรเล็กด้วยมีโรเล็กด้วยนะ
และนาฬิกา โรเล็กซ์นะคะทั้งสิ้น4 เรือนค่ะ
โอ้โห
และที่ใส่อยู่และยังไม่นับที่เก็บไว้ในเซฟ นะคะอีกเยอะค่ะดิฉันขออนุญาตเพราะว่าถ้าพูดหมดนี้เวลาหมดแน่นอนคุณบอลไปกันต่อเลยค่ะดังนั้น